สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เด็กๆจะเรียนเรื่อง เสียงและการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ เอ๊ะเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไรนะ เด็กๆทราบไหมคะ ถ้ายังไม่ทราบ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนก็จะทำให้เกิดคลื่นเสียง คลื่นเสียงเหล่านั้นจะถูกส่งผ่านตัวกลาง เช่น อากาศ มายังหูของเรานะคะ รอบตัวเรามีเสียงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เสียงจากธรรมชาติ เสียงจากการกระทำของมนุษย์และสัตว์ เด็กๆ คะ การเกิดของเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร ไปดูตัวอย่างกันนะคะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาติ เสียงน้ำตก เสียงลมพัด เสียงคลื่นทะเล เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เอ๊ะว่าแต่เด็กๆ เคยได้ยินเสียงเหล่านี้กันไหมคะ ถ้ายังไม่เคย หรืออาจจะเคยกันแล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันนะคะ พร้อมกันแล้ว ไปเลยค่ะ
เสียงฟ้าร้อง เสียงฝนตก
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เสียงที่ได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ค่ะ ตัวอย่างต่อไปเป็นเสียงที่เกิดจากมนุษย์และสัตว์ เช่น เสียงพูดคุย เสียงปรบมือ เสียงนกร้อง เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงที่เกิดจากสัตว์กันนะคะ
เสียงกา เสียงม้า เสียงวัว เสียงหมู เสียงไก่ เสียงหมาป่า เสียงแพะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เดี๋ยวลองไปทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ พร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่1 เสียงเกิดจากอะไร เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ข้อไหนเอ่ย ข้อกอไก่ใช่แล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราได้ยินเสียงเมื่อ ไรเอ่ย คำตอบก็คือ เมื่อวัตถุสั่นสะเทือนผ่านตัวกลางมายังอวัยวะรับเสียงนะคะ ข้อต่อไปเลยนะคะ ภาพใดแสดงถึงการเกิดเสียง เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ภาพที่1หรือภาพที่2 คำตอบก็คือ ภาพที่1ค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ วัตถุเหล่านี้จะเกิดเสียงขึ้นได้หรือไม่อย่างไร เด็กๆช่วยกันคิดนะคะ ได้ไหมคะ คำตอบที่ถูกก็คือ ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบบทเรียนไว้เท่านี้นะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาเจอกันในหัวข้อการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ สวัสดีค่ะ